นิ้วล็อค โรคใกล้ตัวของใครหลายๆคน โรคของคนที่ต้องใช้งานเกร็งมือ หรือนิ้วมือบ่อยๆ เป็นระยะเวลาต่อเนื่องนานๆ ส่งผลให้เกิดการอักเสบของเยื่อหุ้มเอ็นงอนิ้ว ซึ่งอยู่ที่บริเวณฝ่ามือ ตรงตำแหน่งโคนนิ้ว โดยส่วนใหญ่เกิดในผู้หญิง อายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป โดยเฉพาะแม่บ้านที่ใช้มือทำงานอย่างหนัก เช่น หิ้วตะกร้าจ่ายกับข้าว บิดผ้า ส่วนในผู้ชายมักพบในอาชีพที่ใช้มือทำงานหนักๆ มีการจับออกแรงบีบอุปกรณ์ซ้ำๆ เช่น คนทำสวนใช้กรรไกรตัดกิ่งไม้ ช่างที่ใช้ไขควง หรือเลื่อย พนักงานพิมพ์ดีด นักกอล์ฟ ช่างงานฝีมือ และหมอนวดแผนโบราณ เป็นต้น อาการนิ้วล็อค อาการนิ้วล็อคจะมีอาการหลายระยะ ตั้งแต่เริ่มต้นระยะแรกๆ คือมีอาการปวดที่โคนนิ้วมือ ซึ่งถ้ายังปล่อยไว้ ไม่ทำการรักษา อาการนิ้วล็อกก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปอาจจะมีอาการสะดุด อาการปวด และเวลาขยับนิ้ว จะงอจะเหยียด ก็รู้สึกสะดุด หลังจากนั้นระยะต่อมา คือขั้นที่เรียกว่าไม่สามารถงอหรือเหยียดนิ้วได้เอง เพราะนิ้วติดล็อกจนต้องค่อยๆพยายามง้างนิ้วออกมา สุดท้ายก็จะมีอาการปวดอักเสบมากขึ้น และนิ้วก็ยังไม่สามารถงอได้เหมือนเดิม ในปัจจุบันนิ้วล็อกเป็นการเพิ่มมากขึ้น ไม่เฉพาะผู้สูงอายุ โดยเฉพาะคนทำงานออฟฟิศที่ทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ ใช้คีย์บอร์ดพิมพ์งาน หรือคนรุ่นใหม่ ที่ใช้มือถือเล่นแท็บเล็ตกันเป็นระยะเวลานานในแต่ละวัน มีโอกาสเกิดอาการนิ้วล็อกได้สูงมากขึ้น ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสาระความรู้จากช่อง iHealthy Report ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ